ค่ะกะมาพอกับจินคือเก่าเนาะพี่น้องกับช่องเป็นหนึ่งได้อจ้า มาให้มันนี่เลยค่ะพี่น้องขา มาเบิ่งมันค่ะ มันตายเลยพี่น้อง เป็นเชื้อราดินเป็นเชื้อราค่ะตายไปเด้อหนึ่ง จะมาเบิ่งเลยค่ะว่ามันเป็นแบบไหนจ้าจ้า นี่กะมันอีกแปลงหนึ่งเขายี่หนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ มันแปลงนี่ติดถนนจ้ะ3 ไร่ หกอยู่พี่น้องนี่ปลูกกับปลูกเดือนเมษาพร้อมกับพื้นเทิงเด้อจ้ะนี่ ปลูกเดือนเดียวกันเนาะ3 เดือนกว่าแฮะ4 เดือน แต่ว่ายายหนึ่งผิดสังเกต นี่ มันยายหนึ่งสิตายแบบนี้ค่ะ ตายแล้วก็ใบร่นใบแหมลงเบิดก็สิเหลือแต่ต่อแบบนี้ นี่แต่ปลายก็ดอเด้อพี่น้อง เป็นจังซี่มาหลายหลายเทื่อแล้วค่ะ ปลูกบ่ได้ก็สิเป็นแบบนี้คือเป็นอยู่หม่องนี้หม่องเดียว แฟนเราก็ว่ามันเป็นย้อนหยัง มันบ่ได้เป็นโรคได้จ้ะนี่ คิดว่าเป็นน้ำดินเนาะพี่น้องเนาะว่าดินมันเป็นเชื้อราว่าซั่น นี่จ้ะ หัวมันสิเป็นแบบนี้ค่ะมันสิเหงามันสิเป็นแบบนี้ค่ะนี่เน่า ดึงมันก็บ่มีหยังค่ะ เพิ่นเราว่าดินเป็นเชื้อราว่าซั่น นี่ค่ะเป็นอยู่แต่เดินนี่แหละค่ะพี่น้องนี่5-6 เงา นี่ บ่มีหยังดินกับปรับปรุงเลยเด้อจ้ะเอาเพิ่นว่าให้เอาปูนขาวมาใส่ทุกปีเด้อพี่น้องว่าถ้าปลูกมันก็ใส่ทุกปีเด้อค่ะนี่นี่มันสิเงามันสิหลุดมาแบบนี้ ที่แรกที่นึงว่ามันเหื่อมดินบ่หรือจังใด ไปแถมมันแม่นค่ะแล้วว่าเป็นเชื้อรา ก็พยายามหาแนวมาใส่นะพี่น้องเนาะหาแนวที่มันมา กำจัดดินกำจัดเชื้อราข้างล่างใต้ดิน เอาปูนขาวเอาหยังมาใส่หลายอย่างอยู่จ้ะกับบ่เศร้าไหมค่ะพี่น้องที่แรกก็นึกว่าจะสิเศร้าเนาะ ยังเป็นคือเก่าอยู่ค่ะให้ว่าเดินนี่มองนี่บ่ได้ผลเลยค่ะเนี่ย ทางเทิงนี่ค่ะจริงๆเราพื้นรางให้พื้นนี่มันบ่เป็นตาสีเสีย ผลผลิตเด้พี่น้องมีหมองนี่แล้วจ้ะนี่ นี่ ยังเสียเบิ่ง ปลูกพร้อมมันนั่น มันที่ว่าไรก็กลัวของยี่นึงที่ปลูกไว้ อยู่พื้นเทิงน่ะจ้ะ ปลูกเดือนเมษาเนาะ โอ้บ่แมน ประมาณเดือนเมษาจ้ะนี่ อันนี้เมษา นี่ไหมคะยอดมันสิเป็น ประมาณนี้แล้วพี่น้องนี่ยังสีเบิ่งนี่ ตายลงแบบนี้เลยค่ะ ให้แกได้สิแก้หาเลยพี่น้องพี่น้องมีวิธีอันใดบอกอีกหนึ่งนี่เด้อค่ะนี่ นี่ ใบเหี่ยวแล้วก็แห้งลงเลยค่ะนี่ ตายอย่างเดียวนี่ เสียดายเด้จ้ะ เอาลงทุนลงแฮงปลูกเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็มาเสียหาย เป็นต้นสองต้นสามต้นก็เสียดายเด้ค่ะพี่น้องมันก็ได้หลายเติบอยู่เด้อคันไปหายไปไอ้ต้นสองต้น อันนี้มันต้นสองต้นแล้วจ้ะมัน เกือบ10ต้นพุ่นน่ะ นี่มันนี่ก็เป็นกอตายเลยค่ะนี่
ดินว่าเป็นน้ำดินเพิ่นว่าเป็น
เป็นน้ำดิน ดินเป็นเชื้อรา เป็นอยู่หมองนี้หมองเดียวค่ะ กลางๆให้ก็บ่เป็น ตายแบบนั้นเลยนะ ดำปื้อเลย พื้นนี่ก็3 ไร่เนาะพี่น้องที่หนึ่งก็ใส่ปุ๋ยสูตรธรรมดาไปแล้ว ระเบิดหัวก็ใส่ไปแล้วจ้า ใส่ไปแล้วรอบหนึ่งเนาะ นี่ค่ะ ตายกันหลายเลยจ้ะนี่ เบิ่ง เฮ็ดจั่งใดสิแก้ไขได้พี่น้องเอ้ยช่วยบอกนิดนึงแหน่เขาใส่อีหยังเนาะเนาะ แฟนก็ว่าเราหาทุกอย่างมาใส่เบิ่งน่ะนะมันคือจังใส่บ่ได้ผล หญ้าไปพูดแล้วจ้ะ หญ้าก็หกแต่มอง ไปปลายทางน่ะกลางๆก็บ่มีหญ้าดอกเนาะ นี่จ้ะ นี่มันสิยืนถ่ายให้เบิ่ง3 ไร่ มันที่หนึ่งปลูกทั้งหมดกะ3 แปลงเนาะพี่น้อง แปลงเทิงพุ่นกะ3 ไร่กว่าแปลงนี้กะ3 ไร่ กับอีกอยู่หม่องหันน่ะไร่กว่าๆจ้ะปลูกคู่กับอ้อยน่ะที่ยายหนึ่งเคยรีวิวให้เบิ่งแล้วเนาะ ก็สิประมาณนี้ล่ะจ้ะ ก็ซอยคิดหาวิธียายหนึ่งแหน่ ว่าเฮ็ดจั่งใด ดินมันเป็นเชื้อรานี่ก็มันจั่งสิเซา เพิ่นใส่อีหยัง ใส่บำรุงดินปรุงดิน ฆ่าดินเชื้อราตัวนี้ให้มันตาย ปลูกปีใดเป็นปีนั้นนะพี่น้องเอ้ยหมู่นี่ นี่ เป็นเดินเลยค่ะนี่เดินทางเที่ยวนี่ล่ะ แทนที่สิโซ่นเขาเจ้าไปมาเนี่ยงามๆเนี่ยกะบ่ได้ดอก ตาย จ้า ค่ะ มันแปลงนี้ก็ได้3 เดือนกว่า ก็สิประมาณนี้ล่ะถือว่ามันที่หนึ่งทุกๆแปลงก็ถือว่างามอยู่เนาะพี่น้องเนาะถ้ารอเบิ่งผลผลิตจ้าว่ามันสิได้คือปีที่แล้วบ่ให้นี่ไหมคะ ให้นี่ปีที่แล้ว3 ไร่ในหนึ่งได้ประมาณ18 ตันติ18 ตันเนาะพี่น้อง บ่เกิน18 19ตันนี่บ่ฮอด20ตันจักเทื่อได้3ไร่บ่คือไฮ่เทิงจ้ะไฮ่เทิงนี่สิประมาณได้3ไร่ประมาณ20กว่าตัน28 29ตัน เนาะ ก็ได้ส่ำนี้ก็ถือว่าดีแล้วล่ะค่ะเพราะว่าดินฝั่งนี้มันดินบ่ค่อยอยากปานใดเนาะ จ้าคลิปนี้ก็ พาพี่น้องมาเบิ่งอันนี้ล่ะค่ะดินเป็นเชื้อราเนาะ มันนี่นึงตาย ก็ ฝากคลิปนี้ไว้เท่านี้แล้วจ้ะเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามนิดนึงน้ำแน่นะพี่น้องเนาะ Subscribe สั่นกระดิ่งให้นิดนึงน้ำเลยค่ะเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจแล้วก็ ฝากการแจ้งว่าเป็นการแจ้งเตือนคลิปต่อๆไปเนาะพี่น้องเนาะพบกันใหม่คลิปหน้าเด้อค่ะเด้อจ้าสวัสดีค่ะ